ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 29 สิงหาคม 2563 ครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ 1832 นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เจริญนคร 29/1 นะนำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วท่านสข.จิรเสกวัฒนมงคลนะครับอดีตประธานสภาเขตจอมทอง3สมัยครับหรือพี่นิ่มกบนะครับผมวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมอบให้คุณยายสมหมายครับแหวนเงินอายุ61ปีนะครับผมแกป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับตรวจเจอเมื่อประมาณกลางเดือนนะหมอไม่รักษาให้กลับบ้านนะ ก็ มีความจำเป็นที่ต้องใช้เดี๋ยวพี่นิ่มกล่าวเลยนะครับ
ครับผมได้รับการประสานจาก น้องเขาว่ามีผู้ป่วยเป็น มะเร็งเต้านมผมก็มอบยาสมุนไพรมาให้วันก่อนนี้และในวันนี้ก็ได้นำแพมเพิร์สมาให้ไว้อีกครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคุณป้ากันนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
พี่เจี๊ยบหน่อย
ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ
พี่เจี๊ยบ
อะไรเนี่ย ก็ขอบพระคุณทีมงานนะคะ สองล้อใจบุญที่มาช่วยพี่วันนี้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการนำสิ่งของนี้มานะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณป้ากับพี่เจี๊ยบนะครับผมจะมีเบอร์โทรนะครับพี่ๆท่านไหนอยากจะช่วยคุณป้าเพราะว่าคุณป้าก็เป็นมะเร็งมีความจำเป็นต้องใช้แพมเพิร์สอีกเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ติดต่อนะครับทางในเพจก็ได้หรือว่า เบอร์โทรของพี่เจี๊ยบก็ได้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวอ้วนเหมือนกันไม่ใช่